มันได้ตรงนี้เห็นว่า สัญญาอะไรไม่รู้
พิซซ่าทอด ไม่ดูไหนคะเนี่ยนะคะ ไม่เอานะเราจะถูนะคะ ใช่ ต้องปรับเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าสู้ราคาของท้องตลาดไม่ได้ เราก็ต้องขึ้นเพิ่มจากเดิมหกบาท ตอนนี้ก็เป็นไม้ละเจ็ดบาทค่ะ
ปกตินี่เราซื้อหมูมากิโลละเท่าไหร่ฮะ
ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ อันนี้คือสั่ง คราวละเยอะๆอะค่ะ
อ๋อครับร้อยหกสิบบาทต่อกิโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อเดิมนะฮะเดิม ปกตินี้เราสั่งกิโลละเท่าไหร่
เดิม เดิมประมาณกิโลละร้อยยี่สิบบาท
อ๋อเพิ่มขึ้นสี่สิบบาทครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ซื้อจากซีพีนะคะ
แล้ว
ไม่ได้ซื้อจากท้องตลาด ถ้าเกิดว่าซื้อจากท้องตลาดก็อีกราคานึงค่ะ
ก็สูงกว่านั้นอีก
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ต้องปรับราคาหมูแต่ละไม้ขึ้น
ปรับค่ะต้องปรับ ก็ลูกค้าส่วนมากจะเข้าใจอะค่ะ เพราะลูกค้าส่วนมากเขาก็จับจ่ายกับท้องตลาดอยู่แล้ว เขาเข้าใจว่าราคาตอนนี้ หมูตอนนี้มีปัญหา ราคาขึ้นมาประมาณหนึ่งเดือนยังไม่ลงเลยค่ะ ตอนนี้ ค่ะ ลูกค้าก็ยังซื้อเหมือนเดิมค่ะ พี่โต๊ะไปทำร้านสเต๊ะเออ
แค่ปืนมั้งอ่ะ
แค่ชัดเลย
เออ ได้นั่นกล้ามเนื้อ นี่ก็นั่นกันนะ
โตต้องข้าวอยู่ไหนอะเอามาเนาะ
ในความเห็นส่วนตัวของผมในฐานะผู้บริโภคนะครับ ก็เห็นว่า ราคาก็ สมเหตุสมผลอยู่เพราะว่าช่วงนี้ได้ข่าวว่าหมูขึ้นราคาแล้วก็เป็นการช่วยเหลือแม่ค้าด้วย แล้วก็เห็นว่าจำนวนปริมาณแต่ละไม้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ขึ้นราคาไปไม้ละหนึ่งบาทใช่ไหมความเห็นส่วนตัวผมว่าก็น่าจะโอเคยังพอรับได้
เราเราติดใจรสชาติที่นี่ใช่ไหม
ที่จะอร่อยรสชาติอร่อยแล้วก็ปริมาณก็ยังเท่าเดิมเหมือนเดิมอยู่แล้วก็เห็นใจแม่ค้าพ่อค้าในส่วนของหมูที่ขึ้นราคาตัวนี้
ก็ยังจะมาเอ่อซื้อที่นี่อยู่ประจำใช่ไหม
มาอุดหนุนอยู่ครับมาซื้ออยู่ ครับผมครับครับ
ยกมือก่อนนะ
ได้เลยแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ราคาอะไรเดี๋ยว
แต่ตัดดำๆออกก่อน
เออ